สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับลินนะคะ วันนี้ลินจะมารีวิวจอย PlayStation โฟร์ ที่ลินเพิ่งได้มาใหม่ นี่ สำหรับตัวจอยที่ว่าก็คือนี่เลยค่ะ แทน ของ Razer นะคะ รุ่น Raiju Tournament Edition Quartz นะคะ ก็เป็นสีชมพูเนาะ ซึ่งจริงๆตัวนี้มันออกมาเป็นสีดำมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ออกมาเป็นรุ่นสีชมพู ซึ่ง สายหวานๆแบบเราก็ต้องมีเนาะ ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวจอยมาให้นะ แล้วก็ มี ยู เอส บี นะคะ นี่ ยู เอส บี นะคะ ที่เอาไว้ต่อเข้ากับ พี ซี แล้วก็ PlayStation โฟร์ นั่นเอง แต่ว่า PlayStation โฟร์ เราใช้บลูทูธได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวจอยหน้าตาเป็นยังไงเวลาดูใกล้ๆ นี่ สีหวานมาก สีหวานมากๆกรีดกรีดเถอะ อันนี้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านบน <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ตอนที่ลินไปโพสต์ว่าได้มาเนี่ย มีคนสอบถามมาว่ามันมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาจากจอย PlayStation โฟร์ เนี่ย ทั้งหมดกี่ปุ่มนะคะ เราก็เดี๋ยวจะไปนับให้ดูกันเลยนะ อันนี้ด้านหน้าเนี่ยคือมันจะมีเหมือนกับตัวจอย PlayStation โฟร์ ทุกอย่างนะคะ ก็มีปุ่มอะไรอย่างเงี้ย อนาล็อกอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต่างกันตรงข้างบนนี้ นี่จะมีสองตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ก็จะมีหนึ่ง มีสองนะคะ และก็ด้านหลังนี้กดได้นะ สองปุ่ม นี้รวมเป็นเพิ่มหมดสี่ สี่ปุ่มนะคะ โอเค ทีนี้เราก็ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าลินใช้จริงจะเป็นยังไงนะคะ กับการสตรีม Resident Evil ตอนจบด้วย อย่าลืมดูกันนะ ไปเลย โอเค วิ่งเร็ว มาเลยนะ มาให้ยิงซะดีๆ อุ๊ยตาย
Want some more?
ตายซะทีสิ มันไม่เห็นจะน่ากลัวเท่าไหร่เลยอะเนี่ย ก็สรุปนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจจอยนะ นี่ตัวนี้ นะคะ ก็สำหรับลินลินว่าก็ เล่นได้โอเค แต่ว่าปุ่มมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอ่ะ มือก็ไปโดนไปอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปเร็วดู เอ้ย เดี๋ยว เอา ไม่นะ ไม่ได้จะแคปสำหรับปัญหาที่ลินไปโพสต์ไว้ในกลุ่ม PlayStation โฟร์ นะคะ ก็ค่อนข้างจะบอกว่ายี่ห้อนี้ไม่ค่อยโอเค ก็เดี๋ยวลินลองใช้ไปเรื่อยๆเนาะ ถ้ามันไม่โอเคยังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกกันในทีหลังนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการใช้จอยตัวนี้นะ ไปทดลองเล่น Resident Evil สอง มานะคะ ปัญหาก็อย่างที่เห็นอยู่ตอน stream นะคะ ก็จะมีเรื่องปุ่มอะไรตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าการบังคับการ control อะไรสำหรับลินลินยังไม่เจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เล่นไหลลื่นได้เหมือนใช้จอย PlayStation โฟร์ แทบทุกอย่างเลยนี่นะคะ
Wow!
นะสำหรับเรื่องคุณค่าทางจิตใจก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบสีชมพูก็เอาไปเลย สิบ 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 โอเคค่ะ ก็ขอฝากรีวิวแรกของลินไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ในครั้งหน้าลินจะมีอะไรมาอวดมาโชว์มารีวิวอีกก็รอติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย